ผลงานด้านต่างๆของโรงเรียนวัดสุทธิวรามปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านวิชาการ รางวัลชนะเลิศระดับประเทศการประกวดโอเอวิหารราย กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยนำนักเรียนเข้าร่วมการประกวดโอเอวิหารรายในงานมหกรรมอ่านย้อนอดีตกรุงศรีอยุธยาสู่มหานครรัตนโกสินทร์จัดโดยกลุ่มโรงเรียนกลุ่มที่หกสพมกทหนึ่งได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศโดยได้รับถ้วยรางวัลจากพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรี ส่งเสริมและสนับสนุนการประกวดสวดโอเอวิหารรายประเภททีมชายล้วนระดับมัธยมศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนประสบความสำเร็จได้รับโล่พระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชกรมสมเด็จพระเทพรัตนารุสามต่อ สยามบรมราชกุมารี ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งระดับประเทศ ส่งเสริมและสนับสนุนทีมโครงงานคณิตศาสตร์ในการแข่งขันโครงงานคณิตศาสตร์ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายประเภทบูรณาการความรู้ในคณิตศาสตร์ไปประยุกต์ใช้ ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชกรมสมเด็จพระเทพรัตนารุสามต่อ สยามบรมราชกุมารี ได้รับรางวัลชนะเลิศ เยาวชนดีเด่นเนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายธัญบูรณ์พรหมพันใจ นายปณนนท์สมวิทูล นายตรีภพโพแดง นายรัฐศาสตร์แซ่อึ้ง นายยานคมพงวันและนายศิรภพนินแสงม หก สิบสอง ผ่านคัดเลือกเข้าค่ายที่หนึ่งโครงการโอลิมปิกวิชาการสอวนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วิชาเคมีนายธนวัฒน์เกียรติธนสมบัตินักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับหก เตรียมวิศวกรรมเทคโนโลยีโครงการห้องเรียนพิเศษ วิชาฟิสิกส์นายอินทัชปลื้มวงโรจน์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับหก เตรียมวิศวกรรมเทคโนโลยีโครงการห้องเรียนพิเศษ วิชาคอมพิวเตอร์ นายบุญกิจนบน้อยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับหก เตรียมวิศวกรรมเทคโนโลยีโครงการห้องเรียนพิเศษ วิชาภูมิศาสตร์นายภูมิพัฒน์เปี่ยมวารินนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับสาม เตรียมวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี วิชาภูมิศาสตร์นายสุภาพิษจันพัฒนะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับสิบ เตรียมศิลปศาสตร์ภาษาจีน รางวัลระดับเหรียญเงินการแข่งขันตอบปัญหาอัจฉริยภาพทางเคมี New Chem Contest สอง ดี สองพันยี่สิบสี่ จัดโดยคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนายธนวัฒน์สุขเหลืองและนายชานนท์พิสุทธิ์เบยานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับห้า เตรียมวิทยาศาสตร์สุขภาพโครงการห้องเรียนพิเศษ รางวัลระดับเหรียญทองแดงนายสุเมธมณีรัตน์และนายธนวัฒน์เกียรติธนสมบัติ รางวัลระดับเหรียญทองการแข่งขันทดสอบความสามารถทางเคมีครั้งที่หนึ่ง Chemistry Competition สองพันยี่สิบสี่ จัดโดยคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรนายธนวัฒน์เกียรติธนสมบัตินักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับหก เตรียมวิศวกรรมเทคโนโลยีโครงการห้องเรียนพิเศษ รางวัลระดับเหรียญเงินนายธนวัฒน์สุขเหลืองและนายชานนท์พิสุทธิ์เบญญานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับห้า เตรียมวิทยาศาสตร์สุขภาพ โครงการห้องเรียนพิเศษ รางวัลเหรียญเงินลำดับที่ สิบ กิจกรรมการแข่งจรวดขวดน้ำระดับประเทศครั้งที่ ยี่สิบสาม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดขึ้นโดยองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ อพวช ณ สนามฟุตบอลเทคโนธานีจังหวัดปทุมธานี รายชื่อนักเรียนที่ได้รับรางวัลได้แก่นายธนกฤตวงศ์เจริญนายทีพันธ์พิรมภูลและนายจิรวัฒน์อุดม ครูผู้ควบคุมทีมนายอานนท์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเพาะช่างศิลปกรรมสีน้ำมหาลัยเพาะช่างนายธราทิพย์แสงวิเชียรครูผู้ควบคุมทีมนายวิริธิพลคำลือ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง บี อี เอ็ม Art Contest ครั้งที่หนึ่งสีน้ำนายธราทิพย์แสงวิเชียรครูผู้ควบคุมทีมนายวิริธิพลคำลือ รังสิตวิชาการได้รับรางวัลชนะเลิศการนำเสนอหมุดหมายชี้นำสังคมแห่งอนาคตด้านเศรษฐกิจและธุรกิจ ผู้เข้าแข่งขันนายธนาทรัพย์บุญชาญ นายชนานนท์เตชวิมลกุล นายภูตะวันเขียวแก่และนายกันตพัฒน์เซอประยูนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับเจ็ด เตรียมบริหารธุรกิจ การแข่งขันทักษะทางวิชาการเนื่องในงาน หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีราชินีศักดิ์ศรีกำจรจายเมื่อวันที่ แปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงเรียนราชินีจังหวัดกรุงเทพมหานครผู้เข้าแข่งขันนายจารุพัฒน์ทองศรี นายธีรวงศ์สุมมาศและนายวินยูอาขวานนท์นักเรียนกลุ่มการเรียนเตรียมบริหารธุรกิจได้รับรางวัลที่หนึ่งระดับประเทศครูผู้ควบคุมนางสาวพรพัฒน์ชัยสุริยเดชานายพานุวิทย์นิเรียงรำและนายสรุญยูเพชรแหลมน้ำการแข่งขันทรีสตาฟาดฝีมือได้รับรางวัลที่หนึ่งระดับประเทศผู้เข้าแข่งขันนายสอนชัยผู้เจริญนายจิรพัฒน์แสงสุวรรณและนายธนทัศน์รัตนากรระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับเจ็ด เตรียมบริหารธุรกิจ ด้านลูกเสือ ลูกเสือกองร้อยพิเศษเพชรบงกฎรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดระเบียบแถวลูกเสือและเนตรนารีระดับจังหวัดกรุงเทพมหานครประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านกีฬา ส่งเสริมและสนับสนุนทีมฟุตบอลของโรงเรียนวัดสุทธิวรารามรุ่นอายุ สิบหก ปีจนประสบความสำเร็จในการแข่งขันรายการฟุตบอลชิงถ้วยผู้บัญชาการกองทัพอากาศปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยได้รับรางวัลชนะเลิศ นายศิรภพนินแสงได้รับการคัดเลือกเข้าร่วมแข่งขันฟุตบอลนักเรียนโลกรายการในเซฟฟุตบอลเวิลด์คัพนายทรงภพกาทองและนายทัศตาพรพึ่งกุศลนักฟุตบอลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี นายศิรภพนินแสงและนายภวัชชัยพูดวงนักฟุตบอลนักเรียนไทย สิบแปด ปี ทีมฟุตซอลโรงเรียนวัดสุทธิวรารามรางวัลชนะเลิศการแข่งขันฟุตซอลกำพร้าศึกษารุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีประเภททั่วไปปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านดนตรี วงดุริยางค์โรงเรียนวัดสุสุวรามานเข้าร่วมการแข่งขันประกวดรายการ The North Eastern Wind Festival สองพันยี่สิบสี่ การประกวดวงโยธวาทิตนั่งเบรงระดับชาติครั้งที่ ห้า ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีณห้องโคราชรชั้น สี่ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมา วงดุริยางค์โรงเรียนวัดสุทธิวรารามร่วมนำขบวนพาเหรดฝั่งธรรมศาสตร์เข้าสู่สนามและสร้างเสียงดนตรีให้ดังกึกก้องเพื่อต้อนรับชัยชนะณสนามศุภชลาศัยในงานฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาครั้งที่ เจ็ดสิบห้า ส่งเสริมและสนับสนุนทีมงมีในการประกวด cover dance รายการ All Generation Championship Thailand สองพันยี่สิบสี่ ได้เป็นตัวแทนประเทศไทยเข้าร่วมแข่งขันชิงแชมป์ระดับโลกในรายการ All Generation Championship World Final ณประเทศเกาหลีใต้ผลงานครู คุณครูประกันรัศมีโสรัตน์กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษาได้รับรางวัลบุคคลดีเด่นด้านสังคมในงานเทียนส่องใจเนื่องในวันเอดส์โลก คุณครูศักดิ์ชัยประชุมแดงกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษาได้รับรางวัลบุคคลสร้างสรรค์พัฒนาสังคมครั้งที่ ห้า ครูผู้ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชนเนื่องในวันเด็กแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณครูพิมุกชัยชนะกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษาได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติในฐานะครูที่มีผลงานดีเด่นในการปฏิบัติหน้าที่ดูแลช่วยเหลือนักเรียน คุณครูจตุพลบุญพินโยหัวหน้าระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติในฐานะครูที่มีผลงานดีเด่นในการปฏิบัติหน้าที่ดูแลช่วยเหลือนักเรียน คุณครูจิรายุชูอินกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศการประกวดสวดโอเอวิหารราย คุณครูอานนท์เลิศประเสริฐกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้รับรางวัลเหรียญเงินลำดับที่สิบ การแข่งขันจรวดขวดน้ำระดับประเทศครั้งที่ ยี่สิบสาม คุณครูบัณฑิตปริชัดกานนท์กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชกรมสมเด็จพระเทพรัตนสุดาดุษสุน สยามบรมราชกุมารี คุณครูอุเทนทรัพย์สิริไพบูลย์กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชกรมสมเด็จพระเทพรัตนสุดาดุษสุน สยามบรมราชกุมารี คุณครูวลัยพรตรีไทยสงฆ์กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมครูผู้ฝึกอบรมภูมิศาสตร์โอลิมปิกวิชาการสอวนค่ายหนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณครูจิรพงษ์กรมน้อยและคุณครูวิตาทองลองกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการแข่งหุ่นยนต์นอกสนาม เอส เอส เค สาม Smart เอ ไอ Robotics Contest สองพัน ยี่สิบห้า รางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศกิจกรรมหุ่นยนต์สแกนใบหน้าแจ้งเตือนภัยระดับม หก คุณครูพรพัฒน์ชัยสุริยเดชากลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพได้รับรางวัลชนะเลิศการนำเสนอหมุดหมายชี้นำสังคมแห่งอนาคตด้านเศรษฐกิจและธุรกิจ คุณครูอรณีขวัญตากลุ่มสาระการเรียนเรียนรู้ภาษาไทยรางวัลชนะเลิศเหรียญทองการแข่งขันต่อคำศัพท์ภาษาไทยคำคมเดิม ม สี่ ม หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณครูจักริดรุ่งทวีทรัพย์และคุณครูจิราปรอิสอาดกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะรางวัลชนะเลิศเหรียญทองการประกวดวงดนตรีสตริงม สี่ ม หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณครูวิริธิพลคำลือกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะรางวัลชนะเลิศเหรียญทองการแข่งขันเขียนภาพไทยประเพณีม สี่ ม หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณครูจิรพงษ์กรมน้อยกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีรางวัลชนะเลิศเหรียญทองการแข่งขันหุ่นยนต์ระดับสูงม สี่ ม หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณครูวันดีผู้เอี่ยมกลุ่มสาระการเรียนเรียนรู้การงานอาชีพรางวัลชนะเลิศเหรียญทองการแข่งขันทำอาหารน้ำพริกผักสดเครื่องเคียงม หนึ่ง ม สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด